ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไปจะได้รู้ว่าผลสุดท้ายฉันตาย
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาสปอยละครวันทองใน EP ที่ 5 และ 6 เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันสำหรับคนที่ไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครอยากฟัง เดี๋ยวเราไปฟังกัน หลังจากที่ขุนช้างได้ออกอุบายหวังยืมมือหมื่นหาญเพื่อจัดการกับขุนแผน แก้วกิริยานำเรื่องนี้ไปบอกกับวันทอง จนเธอร้อนใจ วันทองจึงไปขอคำปรึกษาจากหลวงตา และขอให้หลวงตาช่วย แต่หลวงตากลับบอกว่าท่านไม่สามารถช่วยได้ แม่วันทองจึงอ้อนวอนขอให้เธอได้เข้าไปเห็นเหตุการณ์ก็ยังดี หลวงตาจึงแนะนำวิธีให้แม่วันทองเข้าพิธีถอดจิต เพื่อจะได้รับรู้เรื่องราวต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับขุนแผน ในคืนนั้น วันทองได้ทำพิธีตามที่หลวงตาบอก หลวงตาบอกว่าพิธีนี้ในขณะที่วันทองถอดจิตอยู่นั้น ห้ามไม่ใครเข้ามารบกวน ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามารบกวนขั้นกลางพิธี จะทำให้จิตของแม่วันทองกลับเข้าร่างไม่ได้อีกต่อไป หลังจากที่แม่วันทองถอดจิตออกไปที่ชุมโจร เธอจึงได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆ ว่าหมื่นหาญยืนห่อยาพิษให้กับบัวคลี่ เพื่อนำไปปรุงในชาให้ขุนแผนดื่ม เพราะขุนแผนอยู่ยงคงกระพัน ปืนมีดทำอะไรเขาไม่ได้ ยาพิษนี้สามารถเล่นงานขุนแผนได้ รวมถึงหมื่นหาญได้เล่าเรื่องราวที่ขุนแผนเป็นสายของทางการให้กับบัวคลี่ได้ฟัง จนทำให้เธอยินยอมทำตามคำสั่งของพ่อ แม้ว่าใจของเธอจะรักขุนแผนเข้าจริงๆแล้ว และกำลังตั้งท้องลูกของขุนแผนอยู่ก็ตาม บัวคลี่นำชามาให้ขุนแผนดื่ม ในขณะที่ขุนแผนนั้นกำลังจะยกแก้วชาดื่ม จิตของแม่วันทองพยายามเตือนขุนแผนว่าในแก้วชานั้นมียาพิษอยู่ แต่ก็ไม่เป็นผล แต่ด้วยความที่ขุนแผนนั้นมีคาถาอาคมทำให้เขาได้รับรู้ถึงความผิดปกติในชานั้น จึงทำให้เขาไม่ดื่ม และรอดชีวิตมาได้ ซึ่งขณะเดียวกันขุนช้างที่พยายามจะเข้ามาหาแม่วันทอง ก็ถูกแม่สายทอง และแก้วกิริยา ล็อกประตู และดันประตูไว้ ขัดขวางไม่ให้ขุนช้างเข้ามารบกวนพิธีการถอดจิตได้ เมื่อขุนช้างทนไม่ไหว เขาจึงพยายามพังประตูเข้าไป ซึ่งขณะเดียวกันดวงจิตของแม่วันทองก็ได้กลับเข้าร่างพอดี เพราะเธอได้เห็นว่าขุนแผนปลอดภัยแล้วนั่นเอง จนทำให้ขุนช้างไม่ได้เอะใจอะไร หลังจากนั้นขุนแผนเมื่อรู้ว่าอันตรายกำลังเข้าใกล้ตัวเองมากยิ่งขึ้นขุนแผนจึงเข้าป่าตัดสินใจตามหาตำราของขุนไกลผู้เป็นพ่อเพื่อตามหาดาบฟ้าฟื้นและม้าสีหมอกและวิธีการปลุกกุมารทองเพื่อใช้เสริมบารมีในระหว่างการตามหาของวิเศษทั้ง3สิ่งนั้นขุนแผนได้ปะทะกับหมื่นหาญทั้งสองคนได้สู้กันด้วยคาถาอาคมหมื่นหาญได้เสกภูตผีที่เป็นบริวารเข้าจัดการกับขุนแผนแต่ด้วยวิชาอาคมของขุนแผนและของวิเศษต่างๆจึงทำให้ขุนแผนจัดการพวกผีพวกนั้นไปได้อย่างราบคาบระหว่างการต่อสู้ของขุนแผนและหมื่นหาญทำให้บัวคลี่ได้รับบาดเจ็บพอเข้ามาช่วยขุนแผนเอาไว้เพราะเธอยังคงรักขุนแผนอยู่เหมือนเดิมและรู้สึกผิดที่วางยาขุนแผนบัวคลี่จึงยอมยกลูกในท้องให้ขุนแผนเพื่อไปทำเป็นกุมารทองหลังจากที่บัวคลี่เสียชีวิตไปขุนแผนจึงลงมือนำลูกในท้องของบัวคลี่มาทำพิธีกุมารทองทันทีเมื่อหมื่นหาญรู้เข้าเขายิ่งโกรธแค้นขุนแผนเข้าไปใหญ่ที่ฆ่าลูกสาวและนำลูกไปทำกุมารทองหมื่นหาญสั่งระดมคนในชุมโจรเพื่อตามล่าขุนแผนเพื่อหวังจะเอาตำราวิชาของวิเศษและม้าสีหมอกของขุนแผนมาเป็นของตนแต่ก็ไม่สำเร็จหมื่นหาญจึงถูกขุนแผนฆ่าตายในที่สุดหลังจากที่ขุนแผนรู้ว่าขุนช้างยืมมือหมื่นหาญเพื่อหวังฆ่าตนขุนแผนจึงนำของวิเศษทั้ง3สิ่งที่ตัวเองมีบุกคุ้มขุนช้างเพื่อชิงตัวนางวันทองและได้พบกับแก้วกริยาขุนแผนนึกเมตตาแก้วกริยาจึงให้เงินนางไว้ไถ่ตัวและไปชิงตัวนางวันทองจนสำเร็จขุนแผนพาวันทองหนีเข้าไปอยู่ในป่าทั้งสองคนยังคงทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องที่ขุนแผนมีหลายเมียขุนแผนจึงบอกกับนางวันทองไปว่าเขาดูแลผู้หญิงคนอื่นเพราะมันเป็นหน้าที่แต่ผู้หญิงคนเดียวที่เขารักนั้นก็คือแม่วันทองคนเดียวเมื่อทั้งสองคนที่ยังคงมีใจให้แก่กันได้อยู่ด้วยกันจึงทำให้ความรักเกิดขึ้นได้ไม่ยากในคืนนั้นขุนแผนได้พาแม่วันทองไปดูหิ่งห้อยที่กลางป่าตรงแม่น้ำจึงทำให้ทั้งคู่ได้รื้อฟื้นความหลังกันอีกครั้งจนสุดท้ายนางวันทองก็ตั้งท้องด้วยความร้อนใจของขุนช้างเขาลงโทษแก้วกิริยาที่รับเงินของขุนแผนมาเพื่อไถ่ตัวและปล่อยให้ขุนแผนชิงตัวแม่วันทองไปได้สำเร็จขุนช้างเฆี่ยนตีแก้วกิริยาเยี่ยงทาสและจับแก้วกิริยากดน้ำขุนช้างทราบว่าขุนแผนมีของดีจึงใช้เล่ห์ขอพระพันวษาไปจับนางทองประสีแม่ของขุนแผนเป็นตัวประกันและขอกำลังคนเพื่อตามล่าขุนแผนมาลงโทษและช่วยนางวันทองกลับคืนมา จึงทำให้ขุนแผนต้องปะทะกับเหล่าทหารและขุนช้าง เมื่อขุนแผนและขุนช้างได้ปะทะกัน ขุนแผนจึงต่อว่าและด่าทอขุนช้างไปว่า มึงนอกจากรูปชั่วแล้ว คนอย่างมึงมีอะไรดี ขุนช้างจึงตอบกลับขุนแผนไปว่า พอกูมีนี่สิ่งที่มึงไม่มียังไงล่ะ จึงทำให้นางวันทองเข้ามาแยกทั้งสองเอาไว้ ขุนช้างจึงบอกกล่าวเกี่ยวกับโทษของขุนแผนที่จะได้รับและแม่ของขุนแผนที่ถูกจับตัวไป เพื่อลงโทษแทนขุนแผน ขุนแผนจึงจำต้องออกจากป่าเพราะกลัวแม่ลำบาก โทษของขุนแผนที่ได้รับนั้นคือต้องติดคุกและอยู่ในนั้นเป็นเวลา 17 ปี เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมวันทองใน EP ที่ 5 และ 6 เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไปจะได้รู้ว่าผลสุดท้ายฉันตายเร็ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป